คลิปนี้เรามาดูพลังงานของคุณนะคะ พลังงานของคุณจากอดีตนะคะ สู่ปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างไหมเอ่ย อะไรประมาณนั้นเนาะวันนี้ ไอคนที่พยายามที่จะให้คุณเป็นเหมือนนักโทษเนี่ย เออ นะคะ เขา เขาเรียกว่า คาด คาดการผิดแล้ว เพราะใดๆแล้วอะ คนเหล่านี้ที่เคยมองคุณไม่ดีในตอนนี้พลังงานที่มันเกิดขึ้นคือเขากลับมาห้อมล้อมคุณนะคะ เพราะพลังงานของคุณน่ะมันแรงกว่าการที่ คนที่ไม่หวังดีกับคุณเอาคุณไปพูดในทิศทางที่มันไม่ดี อันนี้คือพลังงานในสิ่งที่ไพ่บอกถึงพลังงานตัวตนของคุณ ที่คุณหันกลับมาโฟกัสตัวเอง ที่ช่วงแรกๆคุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณไปทำอะไรให้พวกเขา แต่สุดท้ายคุณได้รู้ว่ามันอาจจะเกิดจากการที่คุณไว้ใจผิดคน แล้วไอ้คนคนนี้ก็สร้างสถานการณ์ ทำให้สังคมที่ทำงานหรือ คนที่อยู่รอบๆตัวคุณเขารู้สึกไม่ชอบหน้าคุณ ไม่เป็นมิตรกับคุณ เพราะมันเกิดจากเขาไปสร้างสถานการณ์ สุดท้ายแล้วด้วยความที่เป็นตัวของคุณเองเนี่ยแหละ อืมนะคะ มันก็เลยทำให้เป็นหลักฐานที่ยืนยัน โดยที่คุณไม่ต้อง ไปแก้แค้นคนที่พยายามใส่ร้ายคุณเลย เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ เขาคนนั้นอ่ะจะพ่ายแพ้ต่อความจริงของคุณเอง อืมนะคะ และคนที่มองคุณไม่ดีแต่ก่อน ตอนเนี้ยนะคะ เขากลับกลายมาเป็นว่าอาจจะมาขอโทษมาเป็นมิตรกับคุณ อืมนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือ เขาอ่ะจะคอยอยู่เคียงข้างคุณ เพราะว่าคุณให้ความช่วยเหลือพวกเขาอย่างจริงใจ เออ อันนี้คือพลังงานที่สื่อถึงว่า คุณจริงใจให้กับใคร คุณก็จะได้ความจริงใจนั้นกลับมา แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ไม่ได้จริงใจกับทุกคน เพราะคุณเลือกที่จะมีกำแพงคัดกรองเหมือนกัน เพราะอดีตที่ผ่านมามันสอนให้คุณรู้ว่า ถ้าจริงใจผิดคน เออ บางทีมันก็เหมือนอสรพิษร้ายอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือพลังงานในสิ่งที่ไพ่สื่อถึงพลังงานของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นให้รักษาความเป็นตัวของคุณไว้นะคะ ซึ่งเชื่อว่า ไม่ว่าคุณจะไปไหนก็จะมีแต่คนลุมล้อมรักคุณนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย